นักวิจัยได้เฉลยสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ของจีนถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรรายงานจากสำนักข่าวซินหัวในกรณีสุสานจีนฮ่องเต้ได้เปิดเผยเกี่ยวกับงานวิจัยล่าสุดพบว่าสุสานกองทัพทหารดินเผาหรือสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้อันโด่งดังซึ่งตั้งอยู่ที่นครซีอันมณฑลส่านซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนมีแนวโน้มที่จะถูกก่อสร้างขึ้นทีละชิ้นโดยกลุ่มศิลปินมากกว่าที่จะเป็นรูปแบบการก่อสร้างที่ประกอบขึ้นพร้อมกันขนาดใหญ่ทั้งนี้ในงานวิจัยดังกล่าวได้เผยแพร่ในวารสาร คาอีออเมทรีร่วมจัดทำโดยคณะผู้เชี่ยวชาญจากพิพิธภัณฑ์สุสานจักรพรรดิฉินสื่อหวงหรือจิ๋นซีฮ่องเต้และมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนให้ความกระจ่างต่อข้อสงสัยที่มีมานานเกี่ยวกับรูปแบบการผลิตสมบัติทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าเหล่านี้สำหรับรายงานวิจัยก่อนหน้านี้ได้ชี้ว่ามีการใช้ระบบการผลิตแบบแยกส่วนในการสร้างสุสานกองทัพทหารดินเผาซึ่งถูกประกอบขึ้นจากส่วนประกอบสำเร็จรูปที่คาดว่าถูกทำขึ้นในหลายโรงผลิตด้วยกันด้วยวัตถุดิบหลายประเภทอาจใช้เทคนิคการเตรียมดินเหนียวแต่การค้นพบของงานวิจัยชิ้นใหม่นี้สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่ารูปปั้นทหารดินเผาแต่ละชิ้นถูกทำขึ้นโดยโรงงานผลิตหรือกลุ่มศิลปินในขณะที่คณะวิทยาศาสตร์ได้ใช้วิธีวิเคราะห์ด้วยวิธีเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์สเปกโตรสโคปีที่เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ก่อความเสียหายต่อวัตถุโบราณเพื่อวัดปริมาณองค์ประกอบทางเคมีของดินเหนียวของรูปปั้นที่ได้รับการซ่อมแซมจำนวน ยี่สิบแปด ตัวและวิเคราะห์ส่วนประกอบแต่ละส่วนของรูปปั้นรวมถึงแขนและผ้าคลุมส่วนหัวและขาของม้าซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเครื่องหมายบนรูปปั้นนั้น สิบแปด ตัวโดยเครื่องหมายที่ถูกพบมากที่สุด สอง แบบได้แก่กงซึ่งบ่งบอกถึงสถานะที่พักอาศัยของจักรพรรดิโบราณหรือผู้เป็นอมตะและเสียนหยางหมายถึงเมืองหลวงของยุคราชวงศ์ฉินนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังพบความแตกต่างทางองค์ประกอบของรูปปั้นที่มีเครื่องหมายกงและเซียนหยางซึ่งคาดว่าเป็นสัญลักษณ์แทนของผลิตภัณฑ์ที่ถูกทำขึ้นจากโรงผลิตสองแห่งที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาวัตถุดิบเซรามิกสำหรับโครงสร้างโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ในยุคราชวงศ์ฉิน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีถึง สองร้อยเจ็ด ปีก่อนคริสตกาลอันหนึ่งปัจจุบันมีรูปปั้นมนุษย์และม้ามากกว่า แปดพัน ตัวถูกขุดพบในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้โดยรูปปั้นหลายร้อยตัวที่มีเครื่องหมายกงและรูปปั้นอีกหลายสิบตัวที่มีเครื่องหมายเสียนหยางได้ถูกทำความสะอาดและบูรณะซ่อมแซมแล้วในส่วนของหลี่ซิ่วเจินนักวิจัยของพิพิธภัณฑ์ได้กล่าวว่ารูปปั้นที่มีเครื่องหมายกงดูมีความยิ่งใหญ่และถูกทำขึ้นอย่างประณีตมากกว่าและการที่รูปปั้นแต่ละตัวมีสารพัดข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีศิลปะและการจัดระเบียบสังคมอันย้อนกลับไปมากกว่า สองพัน ปีก่อนทำให้กองทัพทหารดินเผาเหล่านี้น่าหลงไหล และน่าค้นหามาก อย่างไรก็ตามหลี่ยังกล่าวเสริมว่านักวิจัยพบว่าราชวงศ์ฉินได้สร้างกองทัพทหารดินเผาขนาดใหญ่นี้จากรูปแบบการบริหารจัดการและกระบวนการผลิตจากโรงผลิต